สาธิตการติดตั้งคาร์ซีทนะคะของ DYNOVA นะคะ รุ่นนี้นี่สามารถรองรับนะคะน้องๆที่อายุแรกเกิดถึง 6 ปีได้เลยนะคะ ซื้อครั้งเดียวจบค่ะ การติดตั้งหันหน้าออกจากเบาะแบบนี้นะคะ ติดตั้งได้ตั้งแต่น้องๆที่มีอายุ 9 เดือนนะคะถึง 6 ปีค่ะ หรือว่าน้ำหนักประมาณ 9 กิโลถึง 25 กิโลนะคะ ก็คือเป็นการสอดสายเข้าสู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็รัดไว้ไม่ให้สาย seat belt นะคะ ที่จะเคลื่อนได้ ตัวสายนี่สามารถปรับได้นะคะ สามารถปรับให้ตึงได้หลังจากที่นำน้องขึ้นนั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวล็อกก็จะต้องประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าสู่ตรงเป้าล็อกให้พร้อมกันนะคะ ดึงให้ตึงนะคะ ให้กระชับค่ะ ก็จะสามารถล็อกนะคะน้องๆให้อยู่กับตัวเก้าอี้ได้อย่างมั่นใจค่ะ และการติดตั้งอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการติดตั้งสำหรับน้องๆที่อายุแรกเกิดนะคะ ถึงประมาณ 9 เดือนค่ะ หรือว่า3 กิโลนะคะ 2 กิโลถึงประมาณ 9 กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักของน้อง อันนี้เนี่ยจะต้องหันหน้าเข้าสู่เบาะนะคะ แล้วก็ปรับเอียงเอนนอนได้นะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับเอนได้ 3 ระดับนะคะ แล้ววิธีติดตั้งนะคะ ก็คือต้องสอดสายเข้าสู่ตัวใต้ฐานเบาะนะคะ มาคาดกับตัว seat belt แบบนี้ แล้วก็ดึงตัวสายอีกข้างหนึ่งนะคะ มาคาดกับตัวพนักด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะก็คือจะล็อกไม่ให้ตัวเก้าอี้เนี่ยขยับเขยื้อนได้ค่ะ น้องๆนะคะที่อายุแรกเกิดแบบนี้นะคะ จะต้องนั่งหันหน้านะคะ เข้าหาเบาะแบบนี้เพื่อให้น้องๆไม่กลัวนะคะ ก็จะทำให้เดินทางได้แบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถติดตั้งได้กับเบาะนั่งที่เป็นด้านหลังนะคะ หรือว่าจะเป็นเบาะหน้าก็ได้นะคะเผื่อว่าน้องๆท่านไหนเนี่ยจะอยากติดคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องดูแบบเหมือนอยู่ข้างๆตลอดเวลาก็สามารถติดตั้งได้ทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเลยนะคะ